กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
วัดไข้ให้ดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เจ้านายมีไข้นะคะ เราก็จะวัดไข้ด้วยอ่าปรอทวัดไข้ตัวนี้นะคะ
อย่าเพิ่งโดนน้ำลูกหัวอย่าเพิ่งโดน
ตุ้ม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 
ตัวนี้จะวัดทางหูนะคะ
น้ำครับ
เดี๋ยวเราจะกดปุ่มนี้นะ อ่ะเจ้านายมาครับ
ล่างรอนี่เปิดได้
อ่ะเปิดก่อน
แล้วน้ำมันจะช็อตใช่เปล่า
อ่าให้โดนน้ำเดี๋ยวมันช็อต
อันนี้ memory ไว้ครั้งล่าสุดนะคะ สามสิบเก้านะ เมื่อกี้น้องมีไข้สามสิบเก้านะคะ
ไปบ้านนั่นน่ะ
อ่ะ
อ่าวัดดิ
บานาน่าแม่ไม่เห็นหู อ่ะจะมีเสียงบอก
มีอย่าง
สามสิบเก้าอยู่เลย
สามเก้าอยู่เลย
อีกรอบหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
บ้านสเนล
อุ้ย
โอ้สามเก้าจุดเจ็ดเลย
เนลสเนล
ทำไมมัน
เฮ้ยคุณแม่ก็เลยจับให้เขา
สเน ล
อ่าจะเนว
เล่นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าไข้สูงนะ
จะเนวลูก
สเนลมันตะลึกตะลึกตะลึก
อ่ะนั่งลงเลยลูก
เล่นนั่งเล่นดูหนาวนั่งยืนแล้ว
ป๊าป๊าเช็ดตัวให้นะคะ วิธีการเช็ดตัวก็ลูบขึ้นนะคะ ถูรูอ่าย้อนรูขุมขนนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูกันนะคะ ว่าหลังจากเช็ดตัวไปประมาณ สิบห้า นาทีนะ เราจะดูว่าไข้ลดไปเท่าไหร่นะคะ อ่าเช็ดตัวเองนะคะ อ่าเช็ดเลยลูก ถูตัวเองเลยครับ
นั่งโดนน้ำอีกมันจะได้ไม่หนาวเอายืดขามาเลยยืดขาเลยยืดขาไป
อันนี้ไม่ได้
เออไม่รู้แล้วอ่ะข้างนี้
แต่ยังใจ
ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูย้อนรูขุมขนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จักแร้ด้วยนะ หัวด้วยร้องเพลงไปด้วยเจ้านายร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงด้วยอ่ะ We wish you Merry Christmas ใช่ไหมร้องเพลงอะไรครูสอนเพลงอะไรบ้าง
I love
เอออะไรเริ่มไหม
ไม่ได้เด็ก
เออ
การรักที่แม่และจะรักคุณพ่อ
เออ
Big and small
B S O
เออ
B B B S O O
เออ
อ่า big ด้วย big ยังไงคะ big
big big อันไหนใหญ่อ่า
B
อ่า
small ไหนลูก small ไหน small อยู่ไหนหา small
N O
มีมีนี่นี่
B N O B B B N O
อันไหน big คะ อันไหน big ไหนให้แม่ดูซิ
B O B
อ่า big small
O
Big small
O B S O B N O
big and small อ่า
B B B N O O O
อ่า small small
B N O B B B N O O
ถูไปเรื่อยๆนะคะ
O
ผ่านไปเกือบห้านาทีแล้วนะตอนนี้
B O B O B B B N O O O จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
อ่ะยัดยัด
อ้าวทำไมยังไม่จบอ่ะร้องไปยังไม่จบร้องไป
แม่ แม่ แม่
What color? What color ในฝา มีสีอะไรบ้างนะ
สีอะไรมากมาถาม
แม่
เจ้านาย
ปั๊บถูตัว
Give me
ถูตัวถูตัวถูตัวเอายืนตัวยืนหน้าอกขึ้น
นี่ด้วย
อะไรอ่ะ
นี่
ป้ายป้ายอันนี้ป้าย
เจ้านาย give me a yellow please.
อ้าวมาม่ามาม่าถามเอา give me yellow yellow
Yellow. Good job.
เอาถูตัวด้วยเล่นไป
Give me a green green ball green ball.
อ่ะ green green
Good job. Green. Good job. Give me a purple purple.
purple
No. <laughs> Good job.
ใช่แล้วก็
Okay. Red, red, red ball.
red
เล่น อะไร
red ball red ball
เล่นบอลเหรอ
red ball อันไหน red เฮ้ยดีดิอ่า
<laughs> Red. อ่า Pink
ปะ
pink
pink pink อ่ะ pink pink pink
ไป
pink ball.
pink อยู่ไหน pink อยู่ไหน
Can you find a pink ball?
pink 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 มีเปล่าเฮ้ย
นี่
นี่นะคะผ่านไป
pink
สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะมาวัดไข้กันดูอีกทีนะ ครั้งที่แล้ววัดไป สามสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ อ่ะ ลองวัดอีกรอบนึงครับ
อย่า แล้วเรื่องที่จะไป มึงแขนหมดด้วย
อ่าวัดของเรา
อยู่ยอชอ เว้ยเล่
สามเจ็ดจุดแปด
อ่า ลงมาแล้ว
มาลี
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งรอกระต่ายครบมา
อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่ง
ดู ยังไม่
อ่ามาแล้วเอาข้างนี้ครับข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ สามเจ็ดจุดแปดเท่ากัน
โอเค
ตรงมาไข้อ่อนๆละ
เร็วมากเลยแค่สิบนาทีนะคะ
เร็วสิบนาทีเอง อีกแป๊บหนึ่งเล่นได้อีกสิบนาที
โอเค
แค่สามสิบเจ็ด สามสิบหก
อันนี้ก็ยังถือว่ามีไข้อ่อนๆอยู่เนาะ
กว่าสามเจ็ดอันนี้ก็ยังไม่ง่ายอยู่
โอเค เดี๋ยวรออีกสิบนาที อีกประมาณห้านาทีแล้วกันเนาะ
เออ
แบบนี้
ระหว่างรอนะคะ ก็เล่นรอกันไปนะ
<laughs>
แบบนี้
แล้วก็ถูตัวไปเรื่อยๆ
แบบนี้แบบนี้
เรามีร่มกันฝนด้วยนะครับ ฝนมันสาดเมื่อกี้ฝนตกหนักลมแรงฝนสาดเลยเอาอุปกรณ์ช่วยก่อน
<laughs>
ช่วยกันฝน
มันฝนตกหรือยัง
หยุดแล้วครับ หยุดแล้ว แต่ก็ดีนะไม่โดนลมไม่หนาวไม่นั้นแต่ลม
ใช่กันลมด้วย
ป้าเอาโอ
แรงเนี่ย
เออ
โอ้ลมแรงมากเลย
เลย เอาโอ
มีลมมีลมแล้วมันไม่หนาวไม่โดนลม
ทางที่ดีเช็ดในห้องน้ำดีกว่านะคะ เด็กๆอ่ะ อย่าให้เขาโดนลมเลยเนาะ เขาจะหนาว
<coughs>
เจ้านายเขาอยากเล่นของเล่นด้วยนะ ป๊าก็เลยจับใส่อ่างเลย นี่ราดหัวไปเลย ต้องแล้วแต่น้องๆด้วยนะคะ บางคนยังไม่ชินนะ อย่าเพิ่งไปลาดหัวเขานะคะ ใช้ผ้าลูบก็ได้
แต่เจ้านายเขาชินแล้วไง
อืม เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวเช็ดตัวแล้วนะ
เจน่า อ๋อ หนาวป่ะ
เดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีนึงนะคะ ว่า สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วไข้จะเท่าไหร่นะ
ยืน กดแล้วกดแล้ว
อ่าเมื่อกี้ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ อ่า
สามเจ็ด
สามเจ็ดแล้ว ไม่สูงแล้วทีนี้ อีกข้างหนึ่งนะ
ปกติแล้วครับสามเจ็ดพอดีเลย
ค่ะปกติละ ไม่มีไข้ละ อ่ะ
เห็นไหมสามเจ็ด
สามเจ็ดเท่ากันสองข้างเลยใช่ไหมคะอีกข้างหนึ่ง
มากระต่ายครบยังกระต่ายครบยัง
อ๋อเรากระต่ายครบก่อน
เขาแล้ว
ครบแล้ว มีสามเจ็ดจุดสี่
อ่า ข้างนู้นยังเยอะนิดนึง
แต่ไม่เป็นไรมันไข้หมดแล้ว
โอเค บอกเพื่อนๆก่อน
บายบายเพื่อนๆ บายบาย ไม่มีแขน แขนโดนหอม ไม่มีแขนเอาแขนเอามาตรงนี้เอาแขนเอามาเอาบายบายเพื่อนๆกันบายบายไข้ลดแล้วครับ
บ๊ายบายค่ายรถแล้วครับ
อ่า
พอคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมเช็ด อ่า ถ้าเช็ดตัวแล้วมันลงช้าก็จับน้องลงน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ใส่ก่อนเอาหนูใส่ไว้
น้ำก็ควรเป็นน้ำอุณหภูมิที่ไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปนะคะ
ใช่ตอนกลางคืนดึกๆถึงแม้น้องจะไข้สูงก็จับลงอ่างนะครับกันลูกกันน้องเขาชัก
การชักนะ
ใช่เพราะอุณหภูมิถ้าสามแปดกว่าสามเก้ากว่าอันตรายมากใช่ไหม
เพราะว่ามันจะขึ้นเร็วมากเนาะช่วงกลางคืนน่ะ
ใช่ โอเคครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปกินยากันเนาะ
ครับ
โอเคเสร็จละป้
บ๊าย
จะ
า
บาย
มาไม่กินยา
แน่เก่งมาก
ป๊าป๊ากำลังเตรียมยาให้เจ้านายนะคะ อันนี้เป็นยาแก้ตัวร้อนนะ ไทลินอลนะ สำหรับเด็กนะคะ ห้าซีซี
ดูดดูดดูดด้วยหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย กินเข้าไปเลย
อ่า
หมดแล้ว
น้ำมา หมดแล้วอ่ะอึ๊บน้ำจุดจนติ้มก่อนอ่าจุดน้ำ หมดแล้ว ห้าซีซี
เกลี้ยงเลย
เดี๋ยวไปล้างเองค่ะ อืม อืม
เก่งมากครับ
โอเคเยี่ยมยอด
ต่อไปกินข้าวกันเนาะ
น้ำมาอีกไหม
กินน้ำไม่เยอะนะลูก
น้ำมาอีกไหม